สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่มดน้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่มดน้อยจะมารีวิวไพ่เพจนะคะ ในชุด Minor Arcana ซึ่งไพ่เพจเนี่ยเป็นไพ่มหาดเล็กแทนตัวบุคคลที่อายุน้อยกว่าเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวารนะคะ เป็นลูกจ้างได้นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะแทนตัวบุคคลที่มีรูปร่างเล็กสันทัดนะคะ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือ Page of Pentacle นะคะ เป็นตัวแทนของชาวธาตุดินนะคะ คนที่หยิบได้ไพ่ Page of Pentacle อะค่ะ หมายถึงจะมีอุปนิสัยที่ มีหัวธุรกิจนะคะ เป็นคนที่รู้จักกิน รู้จักใช้ มัธยัสถ์อดออมนะคะ คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง บางครั้งก็จะหนีถี่เหนียวนะคะ แต่ก็ดีตรงที่ว่ารู้จักกิน รู้จักใช้อะค่ะ แล้วก็เขาก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นได้ในอนาคตนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกจ้าง หรือว่าลูกหลานเนี่ย ไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นลูกจ้างก็จะหมายถึงคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ เป็นคนที่ทำงานได้ละเอียดนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คล่องแคล่วว่องไวอะไรนัก แต่ก็ละเอียดแล้วก็มีข้อผิดพลาด น้อยนะคะ ถ้าเป็นบุตรเป็น ลูกเป็นหลานเนี่ยก็จะหมายถึงอภิชาตบุตร สังเกตว่าเด็กคนนี้ถือเหรียญใช่ไหมคะ ก็หมายถึงเมื่อเขาเกิดมาก็จะส่งผลให้ พ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นโชคไปนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญนอกจากนั้นก็ยังหมายถึงที่ดินได้ไหม ที่ดินได้เป็นที่ดินที่อยู่ต่างจังหวัด หมายถึงมีข่าวดีเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ไพ่ใบต่อไปก็คือ The Page of Cups นะคะ เด็กคนนี้น่ารักใช่ไหมคะ ในมือถือถ้วยแล้วก็มีปลากระโดดออกมานะคะ ไพ่ The Page of Cups นะคะ ถ้าแทนเกี่ยวกับ บริวารลูกหลานเนี่ยก็จะหมายถึงคนที่ว่านอนสอนง่ายนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวขี้อายนะคะ ไพ่ยิปซีบางสำรับนะคะ มันจะเป็นรูปเด็กเล่นคนเดียวในสวน ก็จะหมายถึงอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อน ไม่ได้ชอบเข้าสังคมมากนัก ชอบอยู่คนเดียวนะคะ เป็นคนที่มีซิกเซนส์เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ ถ้าเป็นลูกก็จะเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ อุ้มไปวางไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น พูดอะไรก็เชื่อนะคะ ถ้าเป็นลูกน้อง ลูกจ้างหรือบริวารเนี่ยก็จะหมายถึงคนที่ใช้ง่ายนะคะ แต่อาจจะทำอะไรค่อนข้างจะช้าเนิบนาบเนื่องจากเป็นธาตุน้ำ ไพ่เด็กถือเหรียญ เมื่อกี้ไพ่เด็กถือเหรียญขอโทษนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยยังหมายถึงข่าวที่เป็นข่าวดีบางครั้งมัน อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกระทันหัน ที่ไม่ได้ตั้งตัวนะคะ บางคนที่เขาถามว่าถ้าหยิบได้ไพ่ใบนี้จะได้แฟนไหมถ้าหยิบได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ก็หมายถึงว่าจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ข่าวดีกระทันหัน สังเกตว่าเจ้าปลาเนี่ยกระโดดออกมาจากถ้วยถูกไหมคะ จะมีข่าวดี โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว บางคนที่เขามี sixth sense มีลางสังหรณ์ก็หยิบได้ไพ่ Page of Cups เหมือนกัน ตามประสบการณ์ของแม่มดน้อยนะคะ หยิบมีคนที่มาหยิบ ไพ่ยิปซีของแม่มดน้อยเลยแหละ แล้วเขาหยิบได้ Page of Cups ขึ้นมาพร้อมกับ The Emperor แม่มดน้อยก็ทายว่าเขามีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นชาวยุโรปเลยแหละ แต่เป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างเล็กนะคะ ซึ่งก็ถูกไพ่เพจเนี่ย นอกจากจะหมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ ก็ยังหมายถึงคนที่มีรูปร่าง เล็กได้คือตัวไม่ได้โตมากอะค่ะ นอกจากนั้นก็ถ้าถามเกี่ยวกับความรักบางคนก็อาจจะได้แฟนที่ตัวไม่ได้โตมากนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้นะคะ แต่ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นธาตุน้ำส่วนใหญ่มักจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะอ่อนไหว ง่ายนะคะ เป็นคนที่ โรแมนติกนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ สะเทือนใจได้ง่ายนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ มีน้ำใจนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือมี Sixth Sense คนที่ หยิบได้ไพ่ใบนี้นะคะ เพื่อนๆลองสังเกตซิว่าเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำหรือเปล่านะคะ ถ้าตามประสบการณ์ของแม่มดน้อยเนี่ย ถือว่ามีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ ไพ่ใบต่อไปก็คือ The Page of Swords ไพ่เด็กถือดาบนะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรคะ เด็กคนนี้หน้าตาเขาค่อนข้างจะรั้นๆหน่อยใช่ไหมคะ ในมือถือดาบข้างหลังก็มีเมฆนะคะ ค่อนข้างจะครึ้มๆไพ่เด็กถือดาบนะคะ จะเป็น ตัวแทนของคนที่มีอุปนิสัยค่อนข้างจะดื้อรั้นก้าวร้าว บางครั้งก็คือจะดื้อเงียบอะค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่หยิบได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แทนตัวน่ะ มักจะเป็นคนที่ เก็บความรู้สึกเก่ง แต่เป็นคนที่ดื้อเงียบนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อรั้น ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีแผลเป็นนะคะ บริเวณ ใบหน้านะคะ อาจจะเป็นคิ้วหรือว่าหน้าผากเพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะคะ ไพ่ Page of Swords นะคะ ไพ่เด็กถือดาบจะเป็นตัวแทนของข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ บางครั้งเนี่ย มันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ กระทันหันเป็นข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ไพ่ Page of Swords เนี่ยเป็นไพ่อุปสรรคแล้วก็เป็นไพ่ศัตรูด้วยนะคะ สังเกตว่า ข้างหลังเนี่ยมีเมฆกำลัง ครึ้มๆอยู่ หมายถึงสถานการณ์ที่เพื่อนๆกำลังประสบพบเจอในปัจจุบันเนี่ยมันจะอาจจะมีปัญหาเข้ามารายล้อมรอบตัว แต่อุปสรรคเนี่ยมันค่อนข้างจะเริ่มคลี่คลายไปแล้วค่ะ ลองสังเกตว่ามันจะมี นกบินอยู่นะคะ ท้องฟ้าตรงนี้ก็เริ่มจะสดใสบ้างแล้ว เพียงแต่มีเมฆบ้างนะคะ ให้ใช้เวลากับมันสักนิดหนึ่งแล้วอุปสรรคต่างๆ มันจะค่อยๆคลี่คลายอะค่ะ แต่ถ้าไพ่ใบเนี้ยแทนบุตรลูกหลานนะคะ คนในครอบครัวของเราอะค่ะ ก็จะหมายถึง เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อรั้นเลี้ยงยากนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่เก็บกดด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับลูกน้องบริวารลูกจ้างเนี่ยก็จะหมายถึงเป็นคนที่ มีความ ดื้อรั้นใช้ยากนะคะ อาจจะทำอะไรได้รวดเร็วก็จริง แต่บางครั้งจะติดตรงที่ใจร้อนแล้วก็วู่วามไปสักนิดหนึ่งนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะเป็น Page of Wands นะคะไพ่เด็กถือคทานะคะ หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขานะคะ ท้องฟ้าก็สดใสแล้วใช่ไหมคะ ไพ่ The Page of Wands นะคะ หมายถึงการเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาก็ได้ เกี่ยวกับการศึกษาต่อคอร์สเพิ่มเติมนะคะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม บางครั้งเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปเพื่อศึกษาบางสิ่งบางอย่างยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆคนไหนที่กำลังศึกษาต่อนะคะทำ เรื่องศึกษาต่อเป็นคอร์สสั้นๆ3 เดือนนะคะ หรือว่า 1 เดือนไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ อันนี้ก็จะมีข่าวดีนะคะ บางคนก็ไปศึกษาคอร์สอะไรเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น คอร์สทำอาหารนะคะ คอร์สงานประดิษฐ์นะคะ เย็บปักถักร้อย อันนี้ได้นะคะไพ่ The Page of Wands นะคะ แทนอุปนิสัยของคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ เป็นคนที่ ขยันนะคะ แต่ติดนิดหนึ่งก็คืออาจจะใจร้อนแล้วก็ขี้เบื่อง่าย คนที่หยิบได้ไพ่ The Page of Wands นะคะ เป็นคนที่มีไอเดียเยอะแยะมากมาย แต่บางครั้งก็คืออาจจะได้คิดแต่ก็ ไม่ได้ ทำอะไรให้เป็นจริงเป็นจังอะค่ะ ส่วนใหญ่เพราะเขาขี้เบื่อง่าย ไพ่ Page of Wands เนี่ยจะเป็นตัวแทนของคนธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวแม่มดน้อยย้อนกลับมานิดหนึ่งนะคะ ไพ่ The Page of Swords เนี่ยเมื่อกี้แม่มดน้อยลืมบอกไปนะคะ ไพ่ The Page of Swords เนี่ยเป็นตัวแทนของธาตุลมนะคะ เป็นตัวแทนของอุปสรรคนะคะ ส่วนไพ่ The Page of Wands เนี่ยเป็นตัวแทนของธาตุไฟลักษณะของคนที่ เป็นธาตุไฟอะค่ะ คือจะกระตือรือร้น เป็นคนที่ทะเยอทะยานทำอะไรได้ รวดเร็วกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วนะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ คนที่หยิบได้ไพ่ The Page of Wands นะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้อะค่ะ จะต้องหานู่นหานี่มาทำอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่ The Page of Wands เนี่ยหมายถึงข่าวนะคะ จากทางไกลนะคะ อาจจะมีข่าวคราวจาก จากทางไกลอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าได้รับการติดต่อจากคนทางไกลที่เรารู้จักนะคะ ไพ่ The Page of Wands จะหมายถึงการเดินทางต่างประเทศได้ไหมได้นะคะแต่เป็นการเดินทางในระยะสั้นๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการรีวิวไพ่ของแม่มดน้อยในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแม่มดน้อยรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์นะคะหรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปนะคะพรุ่งนี้แม่มดน้อยจะมารีวิวไพ่ ตัวบุคคลในชุดถัดไปก็คือ ไพ่ไนท์นะคะเป็นไพ่ของ เจ้าชายนะคะถ้าเรียกเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้แม่มดน้อยไปก่อนนะสวัสดีค่ะ